ว่าอนิจจาสังขารเอ๋ย เมื่อลงเอยสิ้นสุด หยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งหน้าสลดเมื่อหมดชีพ เขาตราสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นเชื้อเหลือแต่นาม ใครจะถามเรียกเราก็เปล่ากาย นี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราดขาดลับ ดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกๆ สิ่งนอนนิ่งเลย เมื่อชีวิตเรานี้มีลมอยู่ จงเร่งรู้ศีลทานนะท่านเอ๋ย ทั้งภาวนาทำใจหัดให้เคย อย่าละเลยความดีทุกวี่วัน เมื่อสิ้นลมจิตพรากจากโลกนี้ จะได้พาความดีไปสวรรค์ อย่าทำบาปน้อยนิดให้ติดพัน เพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป สู่นรกอเวจีที่มืดมิด สุดที่ใครจะตามติดไปช่วยได้ ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำ หมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีล สอนลูกหลานให้เคยชินทุกเช้าค่ำ ให้รู้จักเคารพนบพระธรรม อย่าลืมคำที่พระสอนวอนให้ดี เราเกิดมาเพื่อตายมิใช่อยู่ ทุกๆ คนจะต้องสู่ความเป็นผี เมื่อเกิดมาเป็นคนได้ทั้งที ก็ควรสร้างความดีติดตัวไป เพื่อจะได้เป็นสุขไม่ทุกข์ยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ ใครทำดีย่อมสุขแท้จงแน่ใจ ใครทำชั่วทุกข์ยากไร้ย่อมถึงตน เร่งบำเพ็ญทานศีลและภาวนา แสวงหาแต่สิ่งบุญกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระคน ทรัพย์ภายในประดับตน พ้นทุกข์เอย